ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคงจะไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่ perfect ไปทุกวิถีก้าว แต่ก็คงจะไม่มีพ่อแม่คนไหนมั้งครับที่แบบจะจังไรเท่ากับพ่อแม่ของพวกสัตว์เหล่านี้ที่แบบมันทำกับลูกตัวเองซะ น่าจะเอาตำแหน่งตัวเงินตัวทองไปครองกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันกับความจังไรของสัตว์โลกเหล่านี้กันดีกว่า ที่จะทำให้เพื่อนๆมองมันไม่น่ารักเหมือนเดิมอีกต่อไป กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้ครับ พ่อแม่ของสัตว์จังไรชนิดแรกสิงโตฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนที่มาฟังแอดเนี่ยจะเคยดูเรื่อง Lion King กันมาหรือเปล่านะ มันจะมีฉากหนึ่งครับที่สิงโตตัวร้ายเนี่ยเข้าไปฆ่าพ่อของพระเอก หลังจากนั้นก็อัปเปหิเนรเทศพระเอกออกไปนอกเมืองฮะ ซึ่งพอเราดูๆแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่โหดร้ายแล้วก็ dark มากใช่ไหมฮะ แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนฮะ เพราะถ้าหากมันมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็ ไอ้เจ้าตัวร้ายตัวนั้นเนี่ยคงจะได้ระดับพ่อพระไปเลยละครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เจ้าป่ามันได้ผลัดเปลี่ยนเป็นตัวอื่นขึ้นมา มันมีตำแหน่งเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ มันก็จะฆ่าลูกๆสิงโตทุกตัวของรุ่นก่อนเนี่ยให้ตายเกลี้ยงเลยครับ ไม่ปล่อยให้มันหนีเข้าป่าไปเหมือนในการ์ตูนหรอก แล้วหลังจากที่มันฆ่าเสร็จแล้วมันไปทำอะไรรู้ไหม มันก็ไปซ้ำกับแม่ของลูกที่แบบเพิ่งฆ่ามานั่นแหละครับ ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่จังไรมากไปฆ่าลูกเพื่อแย่งแม่เขามา ซึ่งสาเหตุที่มันต้องทำแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าจ่าฝูงตัวใหม่ๆเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องสร้างเผ่าพันธุ์พงพันธุ์ของพวกมันให้แข็งแกร่งขึ้นมาครับ โดยการออกลูกออกหลานมาเยอะๆ แต่ถ้าว่าตามธรรมชาติของสัตว์ตัวเมียนั้นนะฮะ ถ้าหากมันกำลังมีลูกน้อยอยู่ แล้วก็อยู่ในช่วงของการให้นมบุตรเนี่ย มันก็จะไม่สามารถมีตับให้ผู้บ่าวตัวอื่นมาจับตับมันไปตำกินตำแกงได้นะครับ ต่างจากสัตว์บางสปีชีส์ที่แบบตัวเมียถึงแม้จะมีนมมีลูกเนี่ย พ่อก็ยังไปแย่งดูดนมลูกได้อยู่ นั่นเองแหละครับ ก็เลยทำให้จ่าฝูงหลายๆตัวหลังจากที่มันได้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วเนี่ย ก็จะต้องจัดการเจ้าลูกน้อยที่มันมีอยู่ก่อน เพื่อจะได้สืบพงพันธุ์ต่อไปนั่นเอง แต่ใช่ว่าหลังจากที่มันมีบุตรแล้วมันจะรักลูกสุดติ่งเหมือนกับมนุษย์นะครับ ด้วยความที่ว่าสิงโตเนี่ยมันก็คือแมวชนิดหนึ่งนั่นแหละ ดังนั้นนะครับอารมณ์แมวๆเนี่ยมันก็จึงมีฮะ อย่างเช่น เวลาไหนขาดอาหารมันก็จะรู้สึกขี้เกียจฮะ ก็จะไม่ออกไปล่าด้วยตัวเอง ก็จะไปแย่งอาหารของสิงโตตัวอื่นในฝูงกิน ซึ่งก็ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกของมันนะครับ คือแบบข้าเป็นจ่าฝูงนะข้าต้องได้กินก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันก็คงยังจะไม่จังไรเท่ากับพ่อแม่ของสัตว์ตัวต่อมาหรอกครับ นกคุกคู เจ้านกประเภทนี้นะครับก็คือนกประเภทเดียวกันที่เขาเอามาทำเป็นแรงบันดาลใจนาฬิกาที่โผล่มาคุกคูคุกคูอยู่ข้างบนนั่นเลย แต่ทว่าตัวจริงของมันเนี่ยกลับไม่ได้น่ารักเหมือนในนาฬิกาเลยนะครับ จะเรียกได้ว่ามันเป็นนกปรสิตชั้นดีก็เลยก็ยังได้ คือจะเป็นยังไงก็ลองมาดูนะฮะ คุกคูนะครับก็เป็นแม่นกประหลาดครับที่ก็จะมีนิสัยไม่ชอบดูแลลูกของมันเลย คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มันรู้สึกว่ามันท้องแก่แล้วแบบไข่ใกล้จะออกแล้วเนี่ยมันก็จะออกแสวงหารังของนกตัวอื่นครับเพื่อที่จะแบบไปวางไข่ในรังนกพวกนั้นนั่นแหละแล้วมันก็จะดักซุ่มอยู่ข้างนอกอาศัยเวลาที่แม่นกตัวอื่นนะครับเผลอบินไปหาอาหารหรือว่าไปทำธุระอะไรนอกรังก็ตามหลังจากนั้นนะครับมันก็จะรีบโฉบลงไปยังรังด้วยความรวดเร็วเลยครับเพื่อที่จะได้เอาดากไปวางแล้วก็พ่นไข่ของมันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 วิเท่านั้นเอง แต่ยังไม่พอครับความจังไรของมันเนี่ยก็คือมันจะคาบเอาไข่ของอีนกตัวอื่นที่มันอยู่เนี่ยออกไปทิ้งโยนออกนอกรังด้วยหรือไม่ก็กินไข่อันนั้นเข้าไปครับเพื่อที่แม่นกตัวนั้นเนี่ยพอกลับมาปุ๊บแบบก็จะได้ไม่รู้ไงว่าจำนวนของไข่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง และนกคุกคูบางสายพันธุ์นะครับมันก็ยังมีความสามารถในการออกไข่ของมันเนี่ยให้มีลักษณะคล้ายๆกับไข่ของเจ้านกที่มันจะไปฝากรังอีกด้วย แต่ความจังไรเนี่ยมันก็ยังไม่สิ้นสุดนะฮะ คือเมื่อใดก็ตามที่มันรู้สึกว่ามีไข่ของมันเนี่ยมาตุงๆอยู่ตรงรูดากแล้วนะครับแต่ถ้าว่าไอ้เจ้านกเป้าหมายเนี่ยมันก็ยังไม่ยอมบินออกไปจากรังเสียทีเจ้าแม่นกคุกคูนะครับมันก็จะเปลี่ยนแผนโดยการบินเข้าไปจิกตบไอ้แม่ตัวนั้นแบบงงๆเลยครับแบบอีพ่ายสยาแล้วก็ด่าไปครับพางระหว่างที่ชลมุนเนี่ยไอ้เจ้าแม่นกคุกคูนะครับมันก็จะเบ่งไข่ใส่รังแม่นกตัวนั้นแบบไม่รู้ตัวหลังจากนั้นก็จะบินจากไปแบบงงๆ เป็นไงเจ้าเล่ห์ไหมซึ่งถ้าไอ้เจ้าแม่นกตัวดังกล่าวนะครับไม่รู้ว่าไอ้ไข่ที่แบบมาถูกทิ้งอยู่ในรังเนี่ยไม่ได้เป็นลูกของมัน เจ้าลูกนกคุกคูตัวแสบนะครับมันก็จะถูกเลี้ยงขึ้นมาจนกระทั่งถึงตัวเต็มวัยเลยโดยที่แบบแม่มันไม่เคยได้กลับมาใส่ใจอะไรอีกเลยแต่ว่าความ ของเจ้านกตัวน้อยนี่นะครับมันก็อยู่ในกมลสันดานของมันจริงๆ เพราะแม้กระทั่งไอ้ตัวลูกที่เกิดขึ้นมานะครับมันก็แบบชั่วไม่ทิ้งรอยแม่มันเลย ว่ากันว่านอกจากที่มันจะตัวใหญ่กว่านกชาวบ้านแล้วนะครับมันก็จะแย่งนกอาหารตัวอื่นกินหมดใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากไข่ของมันเนี่ยได้ฟักออกมาก่อนนะครับไอ้ลูกนกคุกคูเนี่ยมันก็จะทำการดันไข่ของลูกนกตัวอื่นที่ยังไม่ได้ฟักออกมาฮะให้ตกนอกรังไปแตกด้านล่างหมดเลยหรือถ้าหากเจ้าลูกนกตัวอื่นเนี่ยมันได้คลอดออกมาก่อนนะครับบางทีเจ้านกคุกคูเนี่ยมันก็จะทำการจิกตบเจ้าลูกที่มันเป็นเหมือนพี่น้องมันในรังด้วยนะฮะ นี่มันเรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับละครพวกลูกเลี้ยงแย่งมรดกลูกหลวงจริงๆเลยนะเนี่ย แต่เจ้าลูกนกคุกคูพวกนี้นะครับมันอาจจะซวยก็ได้ถ้าหากแม่มันมาวางไข่ในรังของนกพวกนี้ฮะนกกระยาง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ปกครองนกที่จะทำให้การกระทำของแม่นกคุกคูเนี่ยดูกระจอกไปเลยฮะเพราะว่าเจ้านกกระยางพวกนี้นะครับมันจะจับลูกแม้กระทั่งลูกของมันเองนะฮะโยนออกไปนอกรังเลยคือถ้าใครเห็นตอนแรกๆแล้วบอกว่าอ๋อมันก็จะเป็นการที่แบบนกสอนให้ลูกมันได้บินได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าเสียงจากในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปที่ถ่ายมาก็จะเป็นเอ๊ะคือตายแง่ ด้วยสาเหตุที่ว่าไอ้พวกนกพวกนี้นะครับมันยังโตไม่เต็มตัวเลยแล้วปีกมันเนี่ยมันก็เล็กขนาดแบบมากๆอ่ะคือจะบินไปไหนก็ไม่ได้ครับแล้วระดับความสูงของรังพวกนกพวกนี้แต่ละตัวก็แบบเจ้าลูกนกไม่น่าจะรอด การที่แม่นกมันทำแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าแม่นกมันมีความผิดปกติทางจิตอะไรนะแต่เป็นเพราะว่าแม่นกกระยางส่วนใหญ่หลายๆตัวนะครับมันก็จะมีนิสัยโดยการฆ่าลูกมันแบบโยนทิ้งออกนอกรังเป็นปกติจิตอยู่แล้วด้วยสาเหตุจากที่ว่า 1. อาหารไม่เพียงพอครับหรือว่า 2. จะเป็นการคัดผู้อ่อนแอที่ตกรอบออกไปนั่นเอง คือโดยปกติแล้วนะครับพวกนกกระยางส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะวางไข่ประมาณ3ฟองฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับจะเป็นไข่ที่ได้รับฮอร์โมนน้อยกว่าไข่ของพี่น้องครับแล้วด้วยความที่ว่ามันได้รับฮอร์โมนน้อยเนี่ยแหละก็เลยทำให้นกตัวที่เกิดมาจากไข่ใบนั้นนะครับไม่ค่อยจะดูดุร้ายโหดว่างั้นเถอะ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่อาหารขาดแคลนหรือว่าการที่แม่มันต้องเลือกตัวที่อ่อนแอทิ้งเนี่ยมันก็จะเลือกลูกไอ้ตัวที่อ่อนแอเนี่ยแหละจับโยนลงไปครับหรือถ้าแม่มันไม่เลือกนะฮะบางทีไอ้พวกลูก2ตัวที่คลอดออกมาก่อนแล้วห้าวเป้งเนี่ยก็จะมาลุมไอ้พวกนกกระจอกตัวนี้เนี่ยให้ตายไปเร็วที่สุดเหมือนกัน แล้วคือถ้าไหนๆคลอดมา3ตัวแล้วมันต้องฆ่าออก1ตัวทุกครั้งเนี่ยทำไมธรรมชาติต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ เขาก็มีการสันนิษฐานกันนะครับว่าไอ้นกตัวที่3ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับล้อสำรองที่แบบแปะอยู่หลังรถอะครับคือในกรณีที่นก2ตัวที่แข็งแรงอาจจะตายไปเนี่ยนกตัวที่3นะครับมันก็จะขึ้นมาแทนที่ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติคัดสรรล้วนๆไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการลำเอียงเลยไม่มี เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับสัตว์น่ารักอีกตัวดีกว่าเป็นสัตว์ที่ทำให้หลายๆคนทั่วโลกเนี่ยเคยบ้าเห่ออยู่สักพักเลยนะครับนั่นก็คือแพนด้าฮะ เจ้าสัตว์ตัวนี้นะครับก็มีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ราวกับคนอดนอนเลยแต่ว่ามันก็เป็นสัตว์ที่หายากนะครับแล้วก็มีคุณค่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่มันมักจะใกล้สูญพันธุ์เนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ค่อยชอบทำการบ้าน ดังนั้นนะครับไอ้พวกพงพันธุ์แพนด้าเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆจนน่าเป็นห่วงครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มันอุตสาห์พยายามจะมีลูกแล้วก็มีลูกได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้เป็นลูกแฝดนะครับมันก็สูงเลยทีเดียวแต่ถามว่าแม่มันแคร์ไหมที่มีลูกเกิดมา2ตัวฉันมีลูกเยอะแล้วบอกเลยไม่แคร์ คือนิสัยของเจ้าพวกสัตว์ตาดำคล้ำเนี่ยนะครับมันจะมีความขี้เกียจเป็นพิเศษครับเช่นเมื่อใดก็ตามที่มันมีลูกฝาแฝดเนี่ยแม่แพนด้านะครับมันก็จะเลือกเลี้ยงลูกแค่ตัวเดียวครับก็จะทิ้งให้ลูกแพนด้าที่ออกมาใหม่คือแบบมองไม่เห็นเนี่ยนอนตายตรงนั้น1ตัวเหตุผลก็อาจจะมาจากว่ามันเนี่ยเลือกเลี้ยงลูกตัวเดียวให้ได้แข็งแรงเติบโตดีกว่ามาเสี่ยงเลี้ยงลูก2ตัวแล้วแบบตายทั้ง2ตัวเลยดีกว่านั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลของธรรมชาตินะครับที่ทำให้มันเนี่ยต้องทิ้งลูกไป อ๋อแล้วเวลาเจ้าพวกสัตว์ตัวนี้นะครับมันมีลูกส่วนใหญ่เนี่ยแพนด้านะครับมันก็จะเอาแขนทั้งสองแขนเนี่ยมาอุ้มให้ความอบอุ่นกับร่างกายกับลูกครับเพราะว่าไอ้ขนของตัวใหม่ที่มันออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีใช่ไหมมันก็หนาวดังนั้นนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าอ้อมกอดของแพนด้าเนี่ยมันไม่พอสำหรับการกอดแพนด้า2ตัวนั่นเอง แต่มันก็จะมีบ้างนะครับที่แม่ของมันเนี่ยบางทีก็แบบนอนนอนละเมอกลิ้งทับลูกมันคอหักตายโดยไม่ได้ตั้งใจ คือคิดดูน้ำหนักมันเนี่ยมากกว่าตัวลูกที่เกิดใหม่มาถึง 900 เท่านะ ก็เลยทำให้แพนด้าเนี่ยมันยิ่งแบบหายากขึ้นไปอีกครับ แต่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมนุษย์เราในทุกวันนี้นะที่อุตส่าห์ได้หาหนทางในการแก้ไขเรื่องนี้มาได้ครับ คือเมื่อใดก็ตามที่แม่แพนด้าเนี่ยมันคลอดลูกออกมามากกว่า 2 ตัวนะครับ มนุษย์เราเนี่ยก็จะเข้าไปเก็บลูกตัวที่เหลือออกมาครับ เพื่อให้แม่แพนด้าเนี่ยแบบเข้าใจว่ามันออกลูกมาแค่ตัวเดียวแล้วก็แบบเลี้ยงลูกอยู่ตัวเดียว ซึ่งด้วยความขี้เกียจเป็นปกติจิตของมันอยู่แล้วเนี่ยมันก็คงไม่สนใจหรอกว่ามันจะออกลูกมากี่ตัวครับ แล้วเจ้าแม่ตัวนั้นเนี่ยก็จะดูแลลูกที่เหลือของมันอย่างปกติ ส่วนน้องแพนด้าที่ได้ถูกเอาออกมานะครับเขาก็จะนำไปเลี้ยงในห้องทดลองครับที่จะเป็นเหมือนกับเด็กหลอดแก้วอะไรแบบนั้นเลย ส่วนตัวต่อมานะครับมันก็เป็นตัวที่อ้วนท้วมแล้วก็น่ารักเหมือนกันนั่นก็คือเจ้าฮิปโปโปเตมัสครับแต่ถ้าหากใครที่คิดว่ามันเป็นสัตว์น่ารักแล้วก็ขอให้ลืมไปได้เลย เพราะเชื่อหรือไม่ว่าอัตราการฆ่าคนตายของฮิปโปในแต่ละปีเนี่ยมันเยอะมากกว่าจระเข้ฆ่าคนอีกฮะคือว่ากันว่ามีประมาณ 300 คนต่อปีเลยนะฮะ แต่ที่โหดไปกว่านั้นเนี่ยก็คือมันจะฆ่าลูกน้อยของมันเองด้วยครับซึ่งบางทีเนี่ยก็มีอายุเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะ อย่างเช่นมันจะมีรูปภาพรูปหนึ่งนะครับที่เขาเคยได้รับรางวัลภาพถ่ายชีวิตสัตว์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2019 อ่ะมันจะเป็นรูปที่ฮิปโปตัวหนึ่งนะครับกำลังอ้าปากค้างอยู่แล้วก็มีลูกตัวเล็กๆของมันเนี่ยอยู่ในปาก ซึ่งหลังจากที่ชัตเตอร์ภาพนั้นได้กดแชะลงไปนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันคือโศกนาฏกรรมชัดๆฮะมีรายงานว่าคือไอ้ลูกตัวนั้นเนี่ยเสี่ยงจีไหล แล้วมันก็ยังเคยมีข่าวในปี 2015 ด้วยนะครับจะเป็นฉากเกี่ยวกับการรุมฆาตกรรมหมู่ลูกน้อยฮะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าก็จะมีแม่ฮิปโปตัวหนึ่งในสวนสัตว์นะครับกำลังนำพาลูกที่เพิ่งคลอดออกมาประมาณ 2 วันเนี่ยไปแนะนำให้กับเพื่อนฝูงครับอารมณ์แบบ
ทุกคนทุกคนมาดูลูกเรานี่เร็วน่ารักจิ้มลิ้มไหมล่ะ
ปรากฏไอ้ลูกน้อยนี่ก็คงน่ารักเกินไปฮะ เจ้าฮิปโปตัวอื่นพอเห็นก็เลยรู้สึกหมั่นเคี้ยวแต่ละตัวพอเห็นลูกฮิปโปตัวน้อยนะครับก็พุ่งตรงเข้ามาครับอ้าปากงับลูกฮิปโปตัวน้อยเนี่ยเหวี่ยงขึ้นฟ้าเสร็จแล้วก็แบบเป็นฉากรุมสกรรมที่แบบขอไม่อธิบายดีกว่า นึกถึงสภาพแบบก้อนเนื้อที่ตกลงไปในเครื่องบดเนื้อฮะอะไรประมาณนั้นเลยคือจริงๆแม่มันเนี่ยก็พยายามช่วยเหลือลูกมันอยู่นะครับแต่ว่าต้านทานแรงของฮิปโปตัวอื่นไม่ไหวครับ เจ้าฮิปโปตัวน้อยดังกล่าวเนี่ยก็เลยกลายเป็นเศษซากไปครับให้เป็นอาหารให้กับจระเข้ปอเต็กตึงที่เข้ามาเก็บซากศพในเวลาต่อมา มาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนคงจะคิดว่ามันก็คงจะฆ่าลูกตัวเองเพื่อที่จะหวังจะไปตำมั่วกับแม่เหมือนที่พี่สิงห์ทำใช่ไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับฮิปโปนะครับมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีนิสัยแบบฆ่าลูกเพื่อแย่งแม่อะไรแบบนั้นแต่ทว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบมีความหัวร้อนแล้วก็ความดุดันอยู่ในกมลสันดานของมันอยู่แล้ว คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มันรู้สึกว่ามีสัตว์ตัวอื่นเนี่ยเข้าไปในอาณาเขตของมันแม้กระทั่งแบบจะเข้าไปดื่มน้ำตรงที่ที่เป็นแหล่งน้ำของมันนะครับมันก็จะเข้าไปต้อนรับแบบอบอุ่นเลยด้วยการแบบกัดกระชากเหวี่ยงสะบัดกดให้จมน้ำซึ่งจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าไอ้ลูกน้อยตัวนั้นที่เข้าไปเป็นตัวใหม่เนี่ยไปทำให้ฮิปโปหลายๆตัวรู้สึกเหมือนกับโดนลุกล้ำอาณาเขตเข้าไปครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าฮิปโปเนี่ยแค่ต้องการควบคุมประชากรที่มีเยอะเกินไปเท่านั้นเอง แต่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับมันก็ไม่มีใครสามารถบอกสาเหตุได้ครับเพราะว่าปัญหาจากการศึกษาพวกฮิปโปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากมากเลย คืออย่างที่บอกอะฮะมันหวงที่แม้กระทั่งคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์จะเข้าไปศึกษาเนี่ยถ้าแบบเผลอๆเดินเข้าไปก็จะโดนมันแบบงาบเหวี่ยงได้ นั่นแหละมั้งครับนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยถึงชอบเลือกที่จะไปทดลองกับหนูแฮมสเตอร์มากกว่าไปทดลองกับสัตว์อะไรแปลกๆเพราะด้วยความที่มันน่ารักและคงจะไม่ทำอะไรแบบนี้แน่ๆหรือเปล่า เจ้าแฮมทาโร่ที่เราเห็นมันน่ารักน่ารักวันๆเอาแต่กินของอร่อยก็คือภาษีประชาชนเอ้ยเมล็ดทานตะวันนะฮะมันก็ยังมีอีกอย่างที่มันชอบกินด้วยนะนั่นก็คือลูกมันเองฮะ ใครจะไปคิดครับว่าไอสัตว์ที่น่ารักตัวจิ๋วๆแบบนี้เนี่ยมันจะมีมุม dark สุดๆอยู่เหมือนกันว่ากันว่าหลังจากที่ตัวเมียหลายๆตัวเนี่ยได้ทำการออกเดทแล้วก็กินตับกับผัวมันแล้วนะครับมันก็จะหันหน้าไปขมั่มผัวมันด้วย เพื่อที่ว่าจะได้มีโภชนาการในการเลี้ยงดูลูกน้อยของมันครับแต่ยังไม่พอครับถ้าหากไอ้พวกหนูพวกนี้เนี่ยมันคลอดลูกออกมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันยังขาดสารอาหารอยู่นะครับบางทีเนี่ยมันก็จะจับลูกมันเองนี่แหละไปกินแย่งบุฟเฟ่โอมากาเสะกันเลย แต่แม่ทีนี้เราลองมาลงน้ำกันหน่อยดีกว่า ถ้าถามว่าในบรรดาสัตว์น้ำที่น่ารักที่สุดของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นตัวอะไรกันครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะตอบว่าเป็นปลาโลมาใช่ไหมที่แบบทั้งน่ารักทั้งฉลาดมีเสียงหัวเราะที่แบบน่าขบขัน ซึ่งเรื่องนั้นนะครับมันก็เป็นมุมมองที่เรามีกันมาตั้งแต่ในอดีตเลยนะแต่ถ้าหากมาถามนักวิทยาศาสตร์ในยุคนี้แล้วก็โลมานั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในสัตว์ที่จังไรที่สุดเลยก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่โลกเรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าการถ่ายวิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถบันทึกพฤติกรรมแย่ๆของโลมาได้อย่างเช่นมันจะมีวิดีโอตัวหนึ่งครับที่มีเนื้อหาเป็นโลมาตัวผู้เนี่ยพยายามว่ายน้ำมากดลูกโลมาตัวน้อยที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรงนะฮะให้จมน้ำไปซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีแบบแม่โลมาฮะพยายามมาว่ายช่วยลูกของมันแบบผลักดันตัวลูกขึ้นไปใกล้ๆผิวน้ำให้รับออกซิเจน แต่ทว่าไอตัวผู้2ตัวเนี่ยมันก็ไม่ยอมพุ่งขึ้นมายังโลมาตัวน้อยครับแล้วก็กดมันลงไปน้ำจบสภาพด้วยกลายเป็นโศกนาฏกรรมโลมาจมน้ำปลาจมน้ำไม่ก็เพิ่งเคยเห็น ส่วนสาเหตุที่มันทำแบบนี้นะครับก็คือเหตุผลเดียวกับสิงโตเลย ฆ่าลูกน้อยเพื่อหวังฟันแม่ คือถ้าไม่นับมนุษย์แล้วเนี่ย โลมานะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งในสัตว์หื่นๆอันดับต้นๆเลยนะ คือมีบางทีที่คนตกลงไปในน้ำแล้วเผลอแบบอุ้ยโลมาจะมาว่ายน้ำช่วยชีวิตเปล่านะฮะ บางทีเนี่ยมันต้องการแค่จะจับมนุษย์ไปทำเมียเท่านั้นเอง คือโลมาตัวผู้บางตัวนะครับ มันก็จะว่ายเข้ามาฮะ แล้วก็มาถูๆไถๆแล้วก็เอาแหนมที่มันแบบคล้ายๆกับแหนมสูด็อกแหลมๆอะพุ่งขึ้นมาให้แบบสยองกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้ายังรู้สึกไม่สะใจกับความจังไรของสัตว์โลกนะครับ ก็ไปต่อกันที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะฮะ และสำหรับวันนี้แอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย